ทุกคนเราอยู่ที่สถานีรถไฟดอกไม้สวยมากเรากำลังจะไปคาเฟ่ Peanut and Platter แต่เราเจอดอกไม้ของแท้ทุกคนสวยมากดอกมาการเร็ตใช่ไหมอ่ะ ว้ายทำไมสวยจังเลยนี่รถไฟเชียงใหม่ทุกคนดูสินี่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 เราโอ้โหโชคดีมากได้เห็นดอกไม้นี่หอมไหม ไม่หอมแต่สวยงามล้ำเลิศ เลิศมาก ทุกคนนี่สถานีรถไฟค่ะอ่ะเราไปร้าน Peanut Platter and Cafe ที่ดีที่สุดในย่านนี้ทุกคนจ๋า ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปด้วยนะทุกคนไปสักการะไป นี่ดอกกุหลาบก็สวยดูสิ นี่ ต้นสูงใหญ่มาก ต้นไม้นี่ก็สวยนะฮะนี่คือรถไฟสถานีเชียงใหม่นะฮะทุกคน ไป ไปหา Peanut and Platter กัน นะครับนี่คือบรรยากาศที่สถานีรถไฟเชียงใหม่นะเมื่อกี้มันขึ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรแต่พอเรามา search หา Peanut and Platter Cafe มันขึ้นห้าร้อยเมตรก็ไม่ไกลห้าร้อยเมตรเดินไป ทุกคนนี่ฮะพระพุทธรูปตรงนี้ทุกคนมาสักการะบ้างก็ได้นะฮะลดสามสิบบาทตลอดทาง ไม่เกินนะเขาบอกแต่ถ้าไปคนเดียวนะก็ต้องอาจจะแบบต้องคุยกันนิดหนึ่งนี่ฮะ สักการะพระพุทธรูปอาจจะเจออ้าวปิดเหรออ้าวปิดทำไมอ่ะ แล้วจะมีไว้ทำไมอ่ะไม่ให้คนบูชา ไป ก็แล้วแต่ฮะอันนี้ไม่ว่ากัน นะฮะเรากำลังจะตามหา Peanut Butter อุ้ยร้อยเมตรเองเหรอ กลายเป็นร้อยเมตรไปเรียบร้อยแล้วนี่ฮะไปมีแผนที่ตรงสถานีนะฮะ จะไปดูแพนด้าที่สวนสัตว์ หรือว่าอุทยานราชพฤกษ์อุทยานหลวงเนี่ยฮะติดต่อไปได้เลยแม่ลงแม่ริมดอยสะเก็ดสันทรายแม่องแม่อ้อกิ่งอำเภอแม่ออนแต่ฉันนึกว่าอำเภอแม่ออนนี่ฮะสามสิบบาทตลอดเลยเขาติดเอาไว้อย่างดี นะฮะ ไปเราไปหาคาเฟ่กัน นี่ครัวริมรางก็น่ารักค่ะ ร้อยเมตรไปทางไหนอะ ไปทางนี้เนาะ ไปดูซิ เขาบอกร้อยเมตรอ่ะเจ็ดร้อยเมตร ต้องไปทางนี้สิ ไปทางนี้จ้า ถ้าไปทางนี้ก็ร้อยห้าสิบเมตรอะไรวะงงว่ะทางเธอบอกฉันดีๆหรือร้อยสี่สิบโอเคใช่ ใช่แล้ว บางคนบอกว่าทำไมไม่ถ่ายร้านอาหารแถวสถานีรถไฟอะไรประมาณนี้นะหรือว่าพักแถวโรงแรมแถวรถไฟฉันจะไปทำไมอ่ะ ก็ในเมื่อ ใช่ไหมเราไม่ได้แบบ ไม่เลือกเราก็ต้องเลือกเหมือนกันว่าโรงแรมไหนที่ดีจริงๆถูกไหมฮะร้านอาหารไหนดีจริงๆที่เขาต้อนรับเราอย่างครัวเคียงรางเนี่ยโอเคเลย โอเคเลยนะฮะ ครัวเคียงรางน่ารักมาก นี่ฮะ อย่าลืมว่าช่องของเราเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ทำมาจากแบบคนดังอย่างช่องคันแล่นน่ะเขาน่ารักเขาเป็นศิลปินเกาหลีถูกปะ อ่ะก็ต้องยอมรับว่าเขามีแฟนคลับของเขาทั่วโลก เขาไม่ได้เป็นคนธรรมดาเดินดินถูกไหมฮะแล้วเขาก็แนวน่ารักน่าเอ็นดูงั้นคนติดตามเขาเยอะอย่างช่องเราเนี่ยเราไม่ได้เปิดเผยหน้าตา ถ้าเราเปิดเผยหน้าตานี่คนอาจจะติดตามเยอะหรือไม่ก็ไม่มีคนติดตามเลยก็ได้ <laughs> ทุกคนท่านเราถึงบอกว่าเราขายที่คอนเทนต์ฮะเนื้อหา สาระไม่ได้ขายความน่ารักนะฮะนี่ฮะอันก็ฝากทุกคนติดตามใครติดตามช่องนี้ก็ขอให้มีความเป็นสิริมงคลนะฮะทุกคนฝากแชร์เม้นต์มาทักทายกันขำๆแต่ห้ามด่านะ อืมเดี๋ยวโดนด่ากลับฮะทุกคนว้ายสวยจังเลยทุกคนดูสิโคมไฟ ว้ายโคมไฟสวยมากเลยอ่ะ ทางขวานี่ก็มีโรงแรมดีๆอยู่ที่หนึ่งนะลืมชื่อแล้วเป็นแนวแบบโบสถ์คริสต์อะฮะทางซ้ายก็ไปรถไฟเออไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปเออ แมปปิ้งโฮสเทลแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแม่ปิงอะฮะริมปิงอะฮะอ่ะอยู่ไหนจ้าเดี๋ยวจะเปิด map ก่อนนี่เจริญเมืองอ๋อเขาบอกอยู่ถนนรถไฟนี่ นี่จ้าเขาบอกเข้าสู่รถไฟซอยหนึ่งอะตรงนี้เองทุกคน รถไฟซอยหนึ่งไปอ่ะเล่าต่อก็ ช่องเล็กๆอ่ะนะฮะก็ถ่ายไปตอนนี้ก็มี โรงแรมจากหลวงพระบางติดต่อมาให้ไปรีวิวเราก็ต้องต้องแบบจัดเวลา ไหนอะอยู่ตรงไหนอะจ๊ะทุกจ๋าอ่ะตรงเลี้ยวเข้าไปในซอยรถไฟหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าอยู่ในนี้หรอเราต้องหาให้เจอทุกคนเห็นไหมช่องของเราสดๆเลยฮะ นะครับ คาเฟ่ นะคะ พูดไปถ่ายไปหยุดไปเปลี่ยนทิศทางไปหลงไปก็เลย ไม่ประติดประต่อในการพูดเรื่องราวนะฮะทุกคนจ๋า กำลังหา Peanut and Platter Cafe อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะทุกคน ไม่เห็นมีป้ายสัญลักษณ์ใดๆ นะครับ อ่ะเขาบอกให้เดินซอยนี้ทุกคน ให้ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยสด ไว้หลงทางฮะ กลายเป็นสี่ร้อยเมตรเมื่อกี้สองร้อยสี่สิบเมตรอยู่เลยทุกคน กลับฮะกลับ return return get back get back แมว แมว อ้าวพอกลับมามันขึ้นเป็นสี่ร้อยห้าสิบเมตรอ่ะเราเดินไป ตามสี่ร้อยแล้วกัน เมื่อกี้มันสี่ร้อยแล้วมากลับมาทางเดิมเป็นสี่ร้อยห้าสิบแต่เมื่อกี้บอกหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยสิบงงฮะ ว้ายทุกคนเราต้องกลับมาทางเดิมฮะร้านคาเฟ่ Peanut and Platter เนี่ยนะครับ คาเฟ่เนี่ยเขาอยู่ในโรงแรมบอสฮะ โรงแรมบอสทุกคน ลานจอดรถด้านในฉะนั้นเนี่ย ไม่แปลกเลยว่าทำไมต้องหายากใช่ไหมฮะของดีเพชรในตมก็ต้องหากันฮะเนี่ยออกจากรถไฟตรงนี้ก็จะแบบเลี้ยวเข้าลานจอดรถเลย ของบอส นะฮะบอสโซเทลเนี่ยนะฮะแต่เราไม่เคยพักนะ บอกไว้ก่อนอืม นี่ฮะ เลี้ยวซ้าย แล้วก็จะเจอครัวเคียงราง ต้องบอกว่าครัวเคียงรางจะชัดกว่าเนาะเพราะมันจะเด่นกว่านี่ฮะ จะเด่นเข้าไปข้างในเพราะว่านี่ครัวเคียงรางก็จะเข้าตรงมาเลยทุกคนลานจอดรถ ไม้ดอกโศกทุกคนสวย นะอ๋อข้างในเขาจะเป็นแบบแบ่งให้เช่าเนาะ เป็นสตูดิโอร้านรวงของเขาแต่เราจะอยู่ข้างในสุดใช่ไหม มาดูกันมาลุ้นกันทุกคน นะครับ ว้าย ว้ายมีหมูกระทะว้ายนั่นไงขาวๆ อ๋อหมูกระทะอยู่ข้างในเหรอ หมูกระทะโอเคนี่ไง Peanut and Butter ตาคาเฟ่น่ารักมากเลยเจอแล้วทุกคนจ้า อืมสงบเงียบนะฮะมีความเป็นส่วนตัว มาเรามาดูกัน นี่ฮะ Peanut and Peanut dot Platter Coffee หาเรียกให้ถูกต้องซะด้วย นะคะ นี่จ้า เจอแล้วทุกคนจริงๆออกทางนี้ได้เนาะเป็นถนนรถไฟแล้วก็จะเข้าไปในถนนเจริญเมืองไงฮะไป สะพานนวรัตน์ได้นี่ฮะ เจอแล้วน่ารักมากร้านคาเฟ่เขาทุกคน อ่าสามารถขึ้นข้างบนได้นะแต่ว่าแดดหน่อยนะฮะข้างในก็จะช่วงนี้แต่อากาศเชียงใหม่ตอนนี้อากาศเย็นสบายทุกคน
มีสามี สามีคนหนึ่ง หมายว่าสู้กับ